สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มจะหยุดตกแล้วนะคะ เรามาอยู่กับพี่ใหญ่ของเรานะคะพลายศิริมงคลกับพังวาสนานะคะ ตอนนี้ก็ FC แต่ละคนก็เห็นพังวาสนาคล้องคอที่โซ่คอ โซ่มีไว้ที่บนคอช้างนะคะ ก็ไม่รู้วันนี้พี่ควานจะพาช้างไปไหนนะคะ ไปทั้งสองเชือกนะคะ เอาไว้ ให้พังวาสนาอยู่เชือกเดียวไม่ได้นะคะ กลัวขาดก็เลยต้อง เอาไปเป็นเพื่อนกับพลายศิริมงคลนะคะ เมื่อเช้าเรา ก็มี FC สนับสนุนค่าอาหารช้างให้กับพลายศิริมงคลนะคะ เราก็เลยไปซื้อ สับปะรด แคนตาลูปแตงกวา แล้วก็ ข้าวโพดนะคะมาให้กับ พลายศิริมงคลนะคะ แต่ส่วนมากพลายศิริมงคลไม่ค่อยกินนะคะ มีแต่พังวาสนากิน ตอนนี้ พลายศิริมงคลก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นะคะ โอ้มีควานเต้ยมาด้วย ตอนนี้ก็ล้างช้างก่อนนะคะ วันนี้แม่ควาน พูดแบบ เสียงใสหน่อยนะคะ วันนี้ก็ มีความดีใจนะคะ ที่พลายศิริมงคล ดีขึ้นนะคะ อาการดีขึ้นมากนะคะ ก็จะให้ ควานเต้ยไปขี่ พลายศิริมงคลนะคะ เราจะย้ายช้างไปที่ โรงพยาบาลช้างนะคะ ตรงที่ทางโคชนาจักรเขาสร้างไว้ให้กับช้างนะคะ เอาไปใส่น้ำเกลือนะคะ ก็ อยากให้เขาดีขึ้น เราก็เลยต้องย้ายเขาไปอยู่ที่โรงพยาบาลช้าง อยู่ตรงนี้ลำบากนะคะ เพราะว่าฝนตกตลอดเลย ก็อยู่ในร่มที่โรงพยาบาลช้างก็จะ ดีหน่อยนะคะ เมื่อคืนควานโอ๊ตก็มานอนเฝ้าช้างก็ให้ควานเต้ยนะคะ มานอนเป็นเพื่อน ก็ต้องขอบคุณ ควานเต้ยนะคะ ช่องน้องบุญส่ง ธันวานะคะ ที่สละเวลามานอนกับควานโอ๊ตนะคะ เป็นเพื่อน เห็นควานเต้ยบอกว่าอยากเรียนรู้กับควานโอ๊ตให้มากที่สุดนะคะ อยากเก่งเหมือนควานโอ๊ตนะคะเขาว่า ค่ะต้องขอบคุณ FC นะคะ จาก ต่างประเทศนะคะ จากประเทศลอนดอนนะคะ สนับสนุนค่าอาหารช้างให้กับพลายโค้กนะคะ แล้วก็ มี คุณนิรดีนะคะแล้วก็ FC จากกรุงเทพด้วยนะคะสนับสนุนค่าอาหารช้างแล้วก็ คุณชนฤดีจากกรุงเทพนะคะ FC จากภาคใต้จังหวัดตรังนะคะ แล้วก็ FC ทางช่องน้องอุ้มบุญสนับสนุนค่าอาหารช้างให้กับพลายศิริมงคลของเรานะคะ แล้วก็ FC ทางช่องพ่อไม้หัวใจสิงห์นะคะ FC จากชลบุรี และหลายๆท่านนะคะที่ เราไม่ได้เอ่ยนามนะคะเพราะว่าทางเขาขอ สงวนลิขสิทธิ์นะคะขอสงวนนามนะคะ ก็ต้องขอบคุณที่ ทุกท่านนะคะที่เอ่ยชื่อและก็ไม่เอ่ยชื่อต้องขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่าน มีความเมตตาต่อช้างของเรานะคะ ก็ขอให้ท่านร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็แม่ควานและพ่อควานมีความ ปลาบปลื้มปีติยินดีมากนะคะที่ท่าน รักช้างสงสารช้างเลยส่งเสริมค่าอาหารช้างให้กับครอบครัวของเรานะคะ เราก็ไม่ได้ไปซื้อครั้งเดียวหมดนะคะก็ทยอยซื้อเรื่อยๆนะคะ จะหากล้วยให้ได้มากที่สุดตอนนี้กล้วยก็ยังไม่มีเลย วันนี้ควานช้างก็มากันเยอะนะคะมาช่วย เพื่อเราที่จะ ย้ายพลายศิริมงคล ไปไว้ที่โรงพยาบาลช้างของโครงการคชอาณาจักร เพื่อไปใส่น้ำเกลือนะคะ ต้องขอบคุณ FC และผู้ติดตามนะคะที่เป็นห่วงพลายศิริมงคล แล้วก็พังพรทิพย์ของเราด้วยนะคะ พังพรทิพย์ซึ่งพิการทางสายตานะคะตาบอดทั้งสองข้าง ก็มี FC ที่ สนับสนุนค่าอาหารช้างให้กับพังพรทิพย์ด้วยนะคะ เราก็ได้แบ่งไว้ให้กับพังพรทิพย์มีข้าวโพดแตงกวาแล้วก็ แคนตาลูป เอาไว้ให้กับพรทิพย์ของเรานะคะ บำรุงครรภ์ พังวาสนากินข้าวโพดคนเดียวเลยนะคะเนี่ย พลายศิริมงคลอาการดีขึ้นนะคะดีขึ้นมากๆแต่เราต้อง พาเขาไปใส่น้ำเกลือก่อนเพื่อให้เขามีแรงนะคะ เดินไม่ไกลนะคะ เดินไป ไปเรื่อยๆ ดูควานเต้ยนะคะ พุง ควานเต้ยนี่ต้องลดน้ำหนักอย่างแรงเลยนะคะ ควานเต้ย อยากเก่งเหมือนควานออสนะคะ เพราะว่าควานออสประสบการณ์เยอะ ตอนช่วงที่ ย้ายไปอยู่โรงพยาบาลช้างนะคะ ตอนช่วงที่ หมอเขารักษา คุณหมอฝากบอกว่าไม่ให้ถ่ายหรือไลฟ์สดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ่ายได้เฉพาะเวลาเขาทำงานเสร็จแค่นั้นนะคะ ก็ต้อง แจ้ง FC และผู้ติดตามทุกคนนะคะ ให้ควานเป็นขึ้นพังวาสนานะคะ
เย้เวลาขี่แหงานจะได้มันทีดีเพ่
ช่วยจะน้อยลงทีเลยจะลงต้มลงต้มเลย จากนี้ซื้อกดตันแล้ว
อย่าตีมันอย่าตีมันอย่าตีมัน
ตอนนี้เราก็ได้ถอด โซ่ที่ขาของพลายศิริมงคลออกก่อนนะคะ เพื่อเราจะได้เดินไปด้วยกัน
ยังบอกกันว่าเอ้าที่ทำไปเรื่องขี้โคตร
บอกมันเป็นวิทยาทาน
แดงกินดินแดงน้ำ
ต่อไม่ร้ายนะบอกเป็นเลย
อย่าบอกให้เราหยานไรเราสิไข่เลยนั่นเลยเราสิห่อไข่เลย
ก้นประหยัดขึ้นเนี่ยมันบอกถ้าเราอยู่ข้างล่างนี่ผมเป็นหยังกลางนี่
แอน
เออเจ้าก็บอกเอิ้นบอกชื่อมันแน่พี่แฟนขี่นะจ๊ะ
พังวาสนาปลอบพี่ชาย ปลอบพี่ใหญ่ใจเย็นๆนะพี่เราไปอยู่ด้วยกัน
ในกระเป๋าอะไร โอ้ย เหลี่ยมเยอะ
ไอ้โซ่อยู่เลยมาเยอะ ไอ้ข้อที่ไอ้โซ่อยู่เลย
ไอ้ปลามาปลาครีมเลยพ่อ
เราที่เลือกว่าไปไล่กัน ยังเดียว
โอ้โหควานเต้ยเท่มากเลยนะคะ กับควานเป็น มีข้าวโพดไว้ที่งวงอีกต่างหากนะคะพลายศิริมงคล ข้าวโพดไว้ที่ งวงช้างที่มือนะคะ ก็ค่อยๆไป ตอนนี้ยังถอดโซ่ ยังไม่ได้เลยนะคะ แน่นมาก ขอให้ปลอดภัยนะคะ มีควานหลายๆท่านมาช่วยด้วยนะคะ
บ่มีสายบางคนบ่ มัด นี่มัน
ไปเกะเชือกคนนึงไปโตไปเส้นนึงมันยาว
เชือกอยู่ไส
เชือกใส่
อาจจะเกินนี้ก็ติดคิดที่น้ำมันนี่วิทย์ออกบ่จะได้เลย
ตื้อผมว่าคันว่าเจ้ามุนโอบ่ได้เจ้ามุนคอให้มันหวานเลยหัวหน้า
โอ้ ฮะ ต้องขอมาเลย
มันเสียตะโคตัว
เกาะวันบ่เกาะบ่ออก
อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ ถอดโซ่ออกจากหลัก แล้วก็จะผูกเชือกติดกับโซ่ไปด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัย
ไปอาบน้ำอาบน้องกูดิ บึงนาฬิกาบึงหนักเพื่อนนี่แหละไปโมงบ่เลยบ่นี้บ่ต้องไปหลายคนหรอกไปคนละสองคนพอแล้ว
เดินเป็นเพื่อน ไปด้วยนะคะ
อย่าล้มอย่าล้มจีอย่าล้ม
ค่ะถ้าเกิดว่า
ข้างหลังนะแม่อย่าล้มไหม
ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับครอบครัวของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ
ไปหลายคนมาถือว่าต่างคนนั้น
สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ ติดตามกันที่โรงพยาบาลช้างเลยนะคะ